สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฟอร์จูนพาทำเราเปลี่ยนจากฟอร์จูนเป็นแคสเกมนะคะ แต่ชื่อช่องเราจะไม่เปลี่ยนเพราะว่ากลัวทุกคนจำไม่ได้นะ วันนี้เราจะมาไม่ต้องเปลี่ยนหรอก วันนี้เราจะมาเล่นเกมหมอเถื่อนนะคะ นั่นก็คือเกม Roblox เนี่ยหมอเถื่อนจริงๆ save เดินพื้นซอมบี้ โอ้ นี่มันที่ปรับที่ปั๊มหัวใจคน เอ๊ะไม่ใช่ปั๊มดิ หมอเถื่อนชัดๆ ซอมบี้เต็มเลยเราต้องออกจาก ตะ ไอ ให้ด้วยดีนะ save อู้ อ้ายมันต้องโดนไม่มีไม่ใช่หลามถึงจะ ไม่เป็นไร อาจจะมีต่อนะ ตายอีกแล้ว เดี๋ยวทั้งตายทั้งยิ้มอ่ะเป็นไงอ่ะแล้วบอก หินจะแตกเหรอ ยะ แชะ เราต้องเข้าไปในปาก แต่ อาจจะมีเสียงคนมารบกวนด้วยนะคะ แต่ถ้าเราได้บ้านใหม่แล้วอาจจะไม่มีเสียงคน อาจจะมีเสียงมารบกวนขอโทษด้วยนะอ้าว ห้ามโดนเหรอ เดี๋ยวต้องโดนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอย่าเรามา มาแล้วนะคะ
เอาไหมแม่จะเทใส่จานให้
เอา นี่ ด่าน 7 นะคะ แจ๊ะแจง ง่ายๆ ด่านเนี้ย โอ้ย รำคาญไอ้ตัวนี้ว่ะ ทางนี้นะ
อันนี้เอา
ค่ะ ว้าว จานนี้น่ารักปุ๊กปิ๊ก คนดูจาน น่ารัก อุ้ย จานนี้มันสามารถใส่น้ำได้ด้วยนะคะ ทั้งสามารถใส่น้ำใส่นมได้ ทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ซับซ้อนมาก ซับซ้อน กระดูกคนซับซ้อนมาก ทำไมล่ะ อาจจะมีต่ออยู่ด้วยสองนะฮะ ถึงตูดคนละสินะ หมอ มันโรงพยาบาลนี้มีลาวาด้วย อย่างเรื่อยๆ มาแล้ว ไปรัวๆ ยุงกำลังจะกัด ฮึบ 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 อันนี้คือเครื่องเอ็กซเรย์ 100% ต่อไปคือ เอ๊ะ หวัดดี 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 โอ้ย เออ ว่าไปว่ามาเราก็เหมือนซอมบี้เหมือนกันนะเนี่ย ตัวเขียวอือ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม ที่เราไม่ลงคลิปเพราะคอคริเกลียดครับ โลเลย เออ เดี๋ยวเราจะไปต่อ EP 2